สวัสดีค่ะ ชื่อกัญญารัชตะชยศนะคะ เรียกสั้นๆว่าคีก็ได้ อายุ 54 ปี ตอนนี้ประกอบอาชีพเป็นคุณครูสอนอยู่ที่ราชภัฏเพชรบุรีค่ะ สาขาทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารค่ะ
หลังจากเรียนจบสมาธิแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างคะ
ประเด็นแรกที่รู้สึกเนี่ย รู้สึกว่า เอาเรื่องการนอนหลับ จากที่เคยมีปัญหาในการนอนเนี่ย รู้สึกว่านอนได้ง่ายขึ้น ก็คือก่อนนอนแค่ภาวนาพุทโธพุทโธแล้วก็จะไม่รู้สึกตัวหลับไปเลยทันที แล้วก็พอดีในระหว่างนี้ก็ไม่สบาย ไม่มีปัญหาในกลางคืนไม่มีปัญหาในการนอนทั้งสิ้นพุทโธแล้วก็หลับเลยนะคะ หรือแม้กระทั่งบางทีจะมามีการตื่นกลางดึกก็อาจจะมีบ้างตามสภาวะของร่างกาย แต่เมื่อตื่นกลางดึกแล้วเนี่ยก็สามารถมานอนต่อได้โดยที่ไม่มีปัญหาว่ายังนอนไม่หลับต้องพยายามฝืนให้หลับได้ แล้วเนื่องจากการที่เราหลับได้ดีขึ้นเนี่ยมันทำให้พอกลางวันเนี่ยเราตื่นมาเราสามารถทำงานทำการได้อย่างสดชื่น แล้วก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เนื่องจากต้องพูดคุยกับนักศึกษาหรือสอนเนี่ยหรือทำงานร่วมกับคนอื่นเนี่ยเรารู้สึกว่าเราจะที่จะรู้สึกโกรธใครอะไรเงี้ยมันจะบรรเทาลงแล้วก็ช้าลง เนื่องจากพอเริ่มคิดจะพยายามหยุด แล้วก็จะทำให้การทำงานได้ราบรื่นขึ้น ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้สิ่งที่มันส่งผลก็คือจะมีคนในที่ทำงานก็ทักขึ้นมาว่าไปทำอะไรมาช่วงนี้รู้สึกว่าเขาใช้คำว่าคล่องแคล่วรู้สึกคล่องแคล่วกระฉับกระเฉงขึ้น พอเรามานั่งคิดพิจารณามาจากการนอนนะนั่งสมาธินะ มันทำให้เราสดชื่นมีสติการทำงานก็ดีขึ้น ทุกอย่างก็จะมาได้ อีกอันนึงที่ขอเพิ่มนะคะ จากการเดินจงกรมนอกจากได้สมาธิแล้ว ยังถือว่าเป็นการออกกำลังกายน้ำหนักลดด้วยค่ะ หลังจากนี้ไปในการนั่งสมาธิเดินจงกรมเนี่ยค่ะก็จะทำต่อเนื่องไป เพราะว่าเราเห็นผลแล้ว แล้วก็ถ้าสามารถที่จะแนะนำได้นะคะ อย่างเช่น คนรอบข้างถ้าเขา เริ่มรู้สึกเครียดอะไรเนี่ยเราก็จะบอกเขาว่าการนั่งสมาธิดียังไง แต่ก็จะแนะนำสถานที่แต่ เขาจะทำต่อหรือไม่ทำต่ออันนั้นก็ขึ้นอยู่กับ การตัดสินใจของเขานะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็จะมีจุดที่รู้สึกอยากจะมานั่งสมาธิที่แตกต่างกันสิ่งที่เราทำได้คือให้ข้อมูลเขาคิดว่าข้อมูลนี้จะอยู่กับเขาวันหนึ่งที่เขาลุกขึ้นมาทำเขาก็จะนำข้อมูลเนี้ย ลุกขึ้นมานั่งสมาธิได้ค่ะ ส่วนที่บ้านเนี่ยก็ พอเราได้สิ่งที่ดีเราก็ต้องคิดถึงคนรอบข้างก่อน ก็ไปเล่าให้คุณแม่ฟัง คุณแม่เนี่ยก็อยากที่จะนั่งสมาธินะคะ แต่ว่าเนื่องจากพอดีเพิ่งผ่าตัดยังลุกขึ้นนั่งไม่ได้ เมื่อไหร่ที่นั่งได้เนี่ยก็จะให้คนที่บ้านพาไปนั่งสมาธิค่ะ